โอ้โห ไหลแล้วเนี่ย ไหลยาวๆหรือเปล่า โอ้โหพูดจุดปั๊มเลยนะ ไม่เป็นไรเดี๋ยวได้อยู่นั้นเพื่อนอีกหกหมุนฟรีๆนั่นเพื่อน มาอีกแล้วเพื่อนจังหวะนี้ โอ้โห หน้าใหญ่เข้า หน้าเขียวนะ
คำเตือนคลิปนี้จัดทำเพื่อความบันเทิงไม่แนะนำให้ทำตามเด็กที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำ
สวัสดีครับเพื่อนวันนี้เราพบเกมสาวท่าอีกเช่นเคยนะเพื่อนนะเรามาดูกันดีกว่าเขาแจกหนักแจกดีเหมือนเดิมเปล่านะเพื่อน เรามากับทุนสามห้าศูนย์นะเพื่อนสามร้อยห้าสิบนะเพื่อนวันนี้เรามาดูที่ bet สิบกันหน่อยดีกว่านะโอ้โหเข้าเลยหรือเปล่าเพื่อน bet สิบเข้าดีเหลือเกิน ปึ๊บ เข้าเลยหรือเปล่าเพื่อน เข้าเลยจังหวะนี้แล้วแตกด้วย ปึ๊บโอ้โหเฮียเข้า combo อีก แต่หมุนฟรีแค่นี้ก็คุ้มแล้วโอ้โหมาถึงก็มาเลยนะจังหวะนี้ โอ้โหมาแล้วเพื่อนเจเข้าสิบมาหรือเปล่าสิบยังไม่มาไม่เป็นไรไปต่อนั้นเพื่อนโอ้โห หน้าแดงนะโอเคต่อ หน้าสิบโอ้โหไม่มีอะไรต่อนะเพื่อนไปต่อดีกว่า ไปแล้ว งานไหลนะเพื่อนจังหวะนี้ โอ้โหไหลแล้ว ชิวๆไปเลย โอ้โห โอ้โห ไหลแล้วเนี่ยไหลยาวๆหรือเปล่าโอ้โหพูดจุดปั๊มเลยนะ ไม่เป็นไรเดี๋ยวได้อยู่นั้นเพื่อนอีกหกหมุนฟรีๆนั่นเพื่อน มาอีกแล้วเพื่อนจังหวะนี้ โอ้โหหน้าใหญ่เข้าหน้าเขียวนะ โอ้หนึ่งศูนย์แปดศูนย์ โอ้โห หายไปเลย เล่นดิชอบเล่นนะฮะ โอ้ยเข้า scatter อีกแล้วจังหวะนี้ ดูเลยดีกว่านะ อืม ดูเลยดีกว่า ไปต่อ เจเข้าอีกแล้วจังหวะนี้ อืมเคเข้า อืมบาเข้าเคนะ มันไม่มีอะไรนะ อืม สวย โอเคเลย รู้เรื่องดิ โอ้โหมาแล้วเพื่อนหน่อย โอ้โห มาแล้ว อ๋อ ไปต่อเลยดีกว่า อืม แต่ก็ มาอีกหรือเปล่าจังหวะนี้มาอีกหรือเปล่าปั๊บ ปั๊บโอ้โหยัง ครับไม่ยังไม่มาดีกว่า สวย โอ้โห scatter ห้าตัวจังหวะนี้สวย ไปเลยหวานเพื่อนไป สิบสองหมุนนะ โอ้โห โอ้โหหลายๆเลย โอ้โหหลายๆ โอ้โห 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 อืม สุดใจ อืม คูณยี่สิบแล้ว โอ้ โอ้โห โอ้โหจังหวะนี้ ไหลขนาดนี้ อ๋อ ไม่ใช่ไม่ใช่ ไปไป ไปเพื่อน นี่ว่าผมพอแค่นี้ก็เหนื่อยเพื่อนเราไปเจอกันใหม่นะคลิปหน้านั้นเพื่อนนะแล้วใครสนใจอยากตามนะ ผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปใต้คอมเมนต์นั้นเพื่อน เอาไว้เจอกันใหม่นั้นเพื่อน